สวัสดีค่ะ ป้าดาพามาชงกาแฟนะคะ กาแฟหวานมันเข้มข้นนะคะ มาแนะนำสูตรมาบอกสูตรให้นะคะ สามารถทำตามไว้ทานเองได้นะคะ แก้วที่ชงนี่จะเป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะคะ เอาไว้ทำทานเองก็ได้ค่ะ ประหยัดดีค่ะ เวลาอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ชงทานเองได้นะคะ สูตรนี้นะคะ ป้าดาบอกสูตรให้แบบละเอียดเลยนะคะ 2 แก้วเราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ 5 ช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลแก้วละช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาลแก้วละช้อนครึ่ง แล้วก็ครีมเทียม ครีมเทียมแก้วละ 4 ช้อนนะคะ ตวงน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนแก้วละ 150 ml นะคะ 2 แก้ว ใส่น้ำร้อนลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ชงนะคะ ชงให้ครีมเทียม น้ำตาล ผงกาแฟละลายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำขั้นต่อไปนะคะ ละลายดีแล้วเราก็เติมด้วยนมข้นหวานนะคะ 2 แก้วเราจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ 4 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งมานะคะ เทน้ำกาแฟที่เราชงลงไปนะคะ 2 แก้วเราก็เฉลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันให้กับกาแฟของเรานะคะ เพื่อนๆดูทันไหมคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบอกให้แบบช้าๆเลยนะคะ เวลาเราอยู่บ้านเราก็ทำทานเอง เวลาออกไปเที่ยวนอกบ้านเราก็ไปอุดหนุนแม่ค้าข้างนอกบ้านนะคะ ก็อันนี้แนะนำให้ <coughs> แนะนำให้ว่าเผื่อเวลาวันไหนหยุดอยู่บ้าน เราก็ชงทานเอง มีน้ำแข็งเราทำไว้อยู่ในตู้เย็นในห้องฟรีซนี้ เราก็เอามาผงกาแฟมาชงไว้ทานกินเองได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟเย็นหวานมันเข้มข้นนะคะ ลองทำตามดูนะคะเพื่อนๆ